ฮีโร่เพชรฮีโร่เพชรตัวจริงเหรอครับพี่
โอ้ยตายแล้ว
อุ้ยพี่ผม FC ครับผม FC
เนี่ยทำอะไรไม่โหวตไอ้เหลืองมันก็โอ้ไอ้เหลืองโหวตตัวเองด้วยโอ้โห ชีวิต
ก็มันไม่มีแบ็คแจ็คก็บอกบทกันสิครับ จะอมไว้ทำอะไรกันนะครับ เออ เอาง่ายๆ
เอาแล้วผมมาขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมโอเคทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเป็นสไนเปอร์นะมีบัตรอยู่ใบเดียว มาจัดไป ก็จากคลิปไปแล้วที่ทำคลิปจัดอันดับไปก็มาสไนเปอร์กันแต่ไม่ได้จัดอันดับตัวแฝงนะ โอ้ my god วันนี้วันจันทร์นี่ว่ะ วันนี้น่าจะตึงนะ อะไรวะ
กูเตะบอลสวนเลยอ่ะ
โอ้โห
ไปตัวใครไข่ปาล์ม
โอ้โห เมื่อกี้อะไรวะผมไม่ได้ยินไม่ชัดเลยเรื่องบอลอะไรนะแต่เมื่อคืนแมนซิตี้ได้แชมป์นะเอาเรื่อง แหมเราเด็กหงก็ต้องทำใจนะครับผม <laughs> โอเคเราจะไม่ขอพูดเรื่องบอลแล้วกัน ผมรู้สึกว่าพูดไปแล้ว ผมเชียร์ลิเวอร์พูลไง <laughs> แต่มันนะเมื่อคืนมันจริงเนี่ยจะไม่พูดเนี่ย โอเคแต่มัน โอเคสไนเปอร์นะครับผม ไฟแล้วหนึ่ง โอเคได้ข่าวแล้วหนึ่ง ดื่มน้ำกระแป้งก่อน ปิดประตูนะ น้ำกระแป้งน้ำกระป๋อง น้ำกระป๋องน้ำกระแป้ง โอเค อีกอันหนึ่งเพื่อมันเจอศพแล้วผมว่าต้องมีคนอยู่ที่ศพ อ่ะสไนเปอร์ โอเคมีย้อน โอเค
กดย้อนเร็วเกินแอนิเมชันค่ายังไม่ทันขึ้นเลย
ที่อยู่
ผมมาตายแต่ว่ามันยังไม่ทันตายเลย แล้วมันก็ย้อนเรียบร้อย แอนิเมชันค่ามันไม่ขึ้นเลย
ใครมันชี้ไปทางห้องวงจรปิดอะประมาณวงจรปิดมันน่าอยู่วงจรปิดนะหรือไม่ก็ปฏิกรณ์นะแต่ผมว่าน่าจะวงจรปิดนะ ผมอยู่หน้าห้องพยาบาลนะโดนเล็งอะมันน่าอยู่ห้องวงจรปิดนะ ไอ้เหลืองเหรอ
เหลืองหรือเปล่าเหลืองหรือเปล่าผมว่าเหลืองนะ
ไอ้เหลืองไม่ได้ฆ่าเลยนะ ตาย
เอาเหลืองไปเอาเหลืองไปเอาเหลืองไป
ถ้าเราไม่โหวตเราก็โดนดิวะ
ผมว่าเหลืองอ่ะ
เป็นไรถ้าใครฆ่าเราก็คนนั้นแหละ
ขอโทษนะเหลือง
ตอน
ตายแพ้ดิอย่างเงี้ยไอ้เหลืองไม่พูดเลย
ม่วงบทอะไรนะ
ทั้งหลายใครฆ่าเราคนนั้นเป็นเด้อมันจะกด report เอง
โอเค
ระวังเธอโดนสะกดจิตนะเธอ
เนี่ยทำอะไรไม่โหวตไอ้เหลืองมันก็โอ้ไอ้เหลืองโหวตตัวเองด้วยโอ้โห ชีวิต มันไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้เหลืองเอ้ยไปปัดเจ้าเวลาให้หน่อยก็ไม่ได้ หือ ต้องโหวตอะไม่โหวตก็โดนโหวตออกอีกตาหน้า โอ้ชีวิตมีอะไรต้องเยอะแยะ มาครับผม เราจะเดินดูน้องน้ำเงินนะมีเฟซไหม เฟซอยู่ห้องไฟ ไอ้ม่วงอยู่กับแดงนะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปทำเฟซก่อน โอเค ตายไปแล้ว ไอ้ม่วง ชมพูอะ
พอชมพูไปไม่ต้องกดที่อยู่อะชมพูไป ชมพูคาตาเลยชมพูสะกดจิตมั้ง มาแล้วชมพูไป
ชมพูอะรู้เรื่องผมเห็นไอ้แดงอยู่ใกล้สีอะไรสักตัวโดนสะกดจิตแล้วหรือยังไม่รู้นะ ไอ้แดงอะ เออปากกับดักหรือเปล่าวะเห็นเมื่อกี้ใครบอกกับดักอะ ใช่ชมพูหรือเปล่า ใช่ไหมกับดักหรือเปล่า
เอาชมพูไปก่อนก็ได้ไปถ้าว่างั้นอะ
โอดแดงเหรอวะไม่ใช่ผมเอง <laughs> เอาน้ำเงินกลับ เอาไปเราอย่าเถียงเยอะ
กูเสร็จแดงต่อเปล่าออกคู่
เราอย่าไปเถียงเยอะนะ
ออกคู่เลยออกคู่เลย
เดี๋ยวมันจะซวยเอา เฮ้ยเล่นดีเหมือนกันสไนเปอร์มันแพ้ทหารนี่แหละปัญหามันเลย มีสายลับไหมเอ้ยไม่ใช่มีทหารไหม ไม่มีทหารด้วยแต่มีย้อนไง ไอ้ม่วงโดนอีกแล้วผมไปจิ้มโดนไอ้ม่วงอีกแล้ว <laughs> อ้าวไม่ใช่แฝง ตัวแฝงเหลือหนึ่ง ใครกันนะ โอเค เราไปทำเฟซดีกว่าไป โอเคครับผม ตบปุ่มเลยเว้ย
เอาแดงต่อเลยเอาแดงต่อเลย เมื่อกี้ ผิดอ่ะ
โอเคจะเอาแดงจริงเหรอวะเออผมมาติ๊กไว้นะว่าไอ้แดงกับโวดเหลืองนะ ก่อนหน้านั้นนะที่ไอ้เหลืองเป็นแฝงอะสีที่ไม่โหวตสีเหลืองก็จะมีชมพูน้ำตาลม่วงนะที่ไม่โหวตไอ้เหลืองอะ มันจะเหลือน้ำตาลอีกตัวนะที่ไม่โหวตเหลืองอะ น่าสงสัยน้ำตาลนะเว้ย
แดงก่อนน้ำตาลตาหน้า
โอเค เออมี hunter วะไม่ได้มองด้วย อุ้ยเรารอดมาได้ไงวะนานๆผมจะรอดอย่างนี้ทีนะ ไม่ได้หาได้บ่อยๆนะเว้ย ไม่ใช่อีกแล้ว เอาแล้ว อุ้ยตัวแฝงยังอยู่อ่ะเพื่อนผมเนี่ยแหม่เราไม่ช่วยป้านหน่อยวะ โอเคเราปลอมเป็นบทอะไรดีปลอมเป็นช่างประปาไหม โอเคตบปุ่มเลยเว้ย
เริ่มท้อแล้ว มีแต่ลูกเรือออกเนี่ย
อืม
ท้อแล้วเนี่ย ยังไงเนี่ยงงไปหมดแล้วเอาแต่ลูกเรือออกเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย
เดาไม่ยากอะจริงใจพยายามจะเอา คนอื่นออกอย่างเดียวเลยเอาจริงใจไปเลย
อะไรจริงใจอะไร ผมไม่ได้บอกเอาโหวตนะไอ้เขียวตบปุ่มนะผมยังไม่ได้ตบปุ่มเลยนะ เออจะมาโหวตมิ้นอีกผมว่าน้ำตาลนี่แหละเป็น เออไอ้น้ำตาลมันโหวตไอ้เหลืองตาแรกมันไม่โหวตไอ้เหลืองตาแรกอะ โหวตสีน้ำตาลไปเลย เออไอ้ส้มนี่ปกป้องน้ำตาลบ่อยนะสะกดจิตแล้วหรือเปล่า เออถ้าโหวตผมออกก็แพ้เลยนะ เฮ้ยเจ้าเวลาหลังๆไม่ได้ย้อนแล้วนะ เออคิดดีๆเอาน้ำตาลไปเลย เอาน้ำตาลไปเลยมันสะกดกันแล้ว
งงติดกัน
ปกป้องน้ำตาลจริง
ทำงงติดกันเนี่ยงงกันนี้ไปแล้วจบเลย
ๆมันปกป้องน้ำตาลนะ
การเรือเอาเวลาไหนย้อน ไม่ปกป้องจ้า
จะรอดไหมวะ เมื่อกี้หน้ากดปฏิกรณ์เลยนะเอ้ยสุดยอดเลยเขียว นี่ถ้าน้ำตาลสะกดอะเราชนะง่ายแล้วไม่ยากเลย เราไม่ใช่เหรอวะตาย <laughs> โอ้ยนอ อย่าเพิ่งปิดประตูอย่าปิดประตูขอร้อง เออสุดยอดเพื่อนยังไม่ทันกดเลยมันกดไปก่อนแล้ว โอเคปะ Let's go baby โอเค โอเค โอ้มันย้อนว่ะ ตุ้มระเบิด ตุ้ม เออคิดไว้แล้ว
แล้วไม่โหวตปามิ้นออกก็ตามนั่น
<laughs> เออ
รอดแล้วใครเป็นวะ
ฟามินนี่ไงจ๊ะ
โอ้โหสีฟ้าเฮ้ยฮีโร่เพชรนี่หว่าเฮ้ย
ก็ใช่ไง
ก็บอกแล้วว่าปามิ้นเป็นไม่ฟังกันเลย
ตัวปลอมหรือตัวจริงวะน่ะ เจอฮีโร่เพชรเป็น
เอ้าก็เป็นดิ ฝีมือระดับพระการอย่างนี้
ฮีโร่เพชรพี่คลิปแล้วเนี่ย ลงคลิปบ้างนะพี่ผมรอดูอยู่
ฝีมือระดับพระการอย่างนี้ เออโอ้ยเขียวอยู่ล้อนี่เองก็ว่าโบยมั่วจัง <laughs> นานๆจะเจอห้องที่ ไม่ถามเราตอนแรกนะหมดคู่เหรอ ไปหมดคู่ไหม แต่ขอเป็นสไนนะ ว่าไงน้องว่าไงน้อง อะไรนะ เมื่อกี้เองสีเหลืองหรือเปล่าเนี่ยเองไม่ช่วยพี่ป้านเลย
หน่อยได้ไหมครับ add เพื่อนได้ไหม
เต็มมาดิเพื่อนพี่เต็มร้อยอะตอนเนี้ยมันแอดใครไม่ได้เลย เล่นเปล่าเล่นเปล่าเดี๋ยวพี่เล่นสไนเล่นเปล่า เฮ้ยยังไม่มีบัตรนี่ว่ะ เดี๋ยวเชิญมาใหม่ได้ไหม
เล่นครับ
เดี๋ยวเชิญมาใหม่ได้ไหมเชิญมาใหม่ขอ30 วิเชิญมานะ มันไอเรื่องเมื่อกี้นี่ว่ะไม่ปาดหน่อยเพื่อน เอาบัตรก่อน หมดคู่ผมมาเล่นยากนะส่วนตัวมากเลยตัวแฝงอะ แต่เราอย่าสู้ครับผม เฮ้ยไม่มีใครจำเสียงผมได้แล้วเอาเรื่องว่ะผมชอบเลย <laughs> เมื่อก่อนตอนที่แบบยังไม่ดังขนาดเนี้ยผมว่าเล่นง่ายมากเลยนะ เอาจริงๆเลย อ่ะคอยน้องกับเชิญนะ จริงเมื่อก่อนนะยุคทองเลยนะเว้ย <laughs> แต่ตอนนี้น่าจะสี่มือ drop แล้วผมอะ คนไม่เก่งกันเยอะครับผมเราเล่นไม่ไหวครับเราแค่คนแก่คนนึง <laughs> โอเคไม่เชิญ30 วิเลยแล้วมั้ง อ่ะถ้าเลยแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นเกมที่2กันต่อไป ไม่เชิญนะอ่ะเริ่มกันเลย ไม่เชิญเราก็เล่นกันเองครับผม มา เมื่อกี้บัตรหมดไงเลยต้องออกอ่ะ โหเห็นชื่ออีกแล้วปาดปาด เฮ้ยมีเสียงกันเหรอวะ
โอ้มีหมาด้วยเหรอ
สาวสปลาว
อะไรอ่ะ
โอ้โห
ไม่บอก
ต้องโชว์ฤทธิ์หน่อยละ ออกฤทธิ์เดช <laughs> เออ
My aim is true.
มา สไนเปอร์ ผมมาเอาจริงนะตอนนี้เมื่อกี้ยอกเล่นตอนนี้เอาจริงละ เราจะปาดดับดุดันนะครับผม ไม่เกรงใจใคร เฮ้ยเป็นกับสาวสปปลาวเว้ย สาวสปปลาวเออพูดได้ถูก มีโจ๊กกับทุกคน เมื่อกี้ไม่ใช่สีขาวนะที่ใช่ไหมโปรไฟล์อะดาวเด่นใครวะ เฮ้ยฮันนี่เว้ย ฮันนี่เกาะไอแดงเว้ย ฮันนี่เกาะไอแดง โอเค ปิดประตูซะ เราไปที่อื่นนะ อุ้ยมีศพ เดี๋ยวไปซูมห้องพยาบาลไป ปิดประตูก่อน โอเค ปิดไฟนะ โอเค ระยะเผาขนเจอไปดิ
<coughs> ผมเป็นพระราชานะ
เพื่อนผมตุยไปแล้ว
ผมสาดโล่ใส่ขาวไล่ขาวก็มาปาดผมแล้วมันก็ตาย ไม่น่าเลยอ่ะ อืม โอเค สีอะไรขึ้นขี่ผมอยู่ โชว์สติ๊กเกอร์ให้หน่อย เขียวขี่ผมนะโอเคโอเคแล้วเหลืองตายได้ไงอ่ะเหลืองไปกับฟ้ามิ้นไม่ใช่เหลือง
อะไรโอ้ยมันไปนานแล้วถ้าผมเป็นผมปาดแดงไปตั้งนานแล้ว ผมก็อยู่กับแดงตั้งต้นเกมนะ จริงไหม ไม่ไอ้เขียวขี้ไอ้แดงตอนไหนวะผมไม่เห็นเลยแต่ไอ้แดงยิงอุกกาบาตจะจริงนะผมยอมรับเลยว่าไอ้แดงอะคนดี มันอยู่กับผมต้นเกมอะ ตอนจนไฟเปิดอะไอ้แดงไม่ทำอะไรผมด้วย ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นนะ ผมไม่เจอสีม่วงเลยนะเอ้ยไม่เจอสีน้ำเงินเลยนะน้ำเงินอาจจะเป็นโจ๊กก็ได้ น่าสงสัยสีม่วง
เราทำ quest อยู่ทางห้องคนขับ
<laughs> หาพวกเปล่า
ไม่เจอใครเลย
ที่เหลือก็เคลียร์กันเองนะ ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยตายเยอะจัดอ่ะ
เอาม่วงเปล่า เพื่อนผมตุยไปแล้ว
เอางี้ผมเป็นพระราชาใช่ไหมผมเหลืออีกแต้มหนึ่งเดี๋ยวผมจะจับสีฟ้ามินเป็นตัวประกันนะ
ได้ผมเป็นไอ้นั่นน่ะไอ้ที่มันให้ที่มันตะฆ่าตัวตายได้อะแล้วเป็นวิญญาณนะ ผมว่าเอาไอ้ม่วงไหมผมสงสัยม่วงอะ โจ๊กก็โจ๊กไปผมไม่กลัวหรอก
เรา เดี๋ยวม่วงเดี๋ยว
<laughs>
เฮ้ยมะม่วงนี้ได้ไงยังไม่ได้พิสูจน์เลย
เอออย่าไม่ไปจู้ดิ ผมมาม่วงว่ะไอ้ม่วงไม่โหวตตัวเองเนี่ยไอ้ม่วงไงเป็นคนดีเว้ยคนหนึ่งมาโอ้ยเพื่อนผมโดนพระราชา เซ็งไปแล้ว ตาย ให้โล่มา โอเคเดี๋ยวมุดท่อไปนะ โอเค เอา
มึงจะเล่นอีกแล้วนะสไนเปอร์ไอ้สัส
<laughs>
ไอ้ม่วงแล้วจะนายอำเภอจริงนะ แม่งสาดลูกกระสุนในผมแม่งไม่ดูเลยอ่ะ เออ น้ำเงินบอกว่าม่วงดีใช่โอเคผมจะบอกว่าน้ำเงินเป็นคนดีกับม่วงก็ได้นะ ส่วน สีน้ำสีเขียวเนี่ยเป็น อันนี้ ไออ่านเป็นหมากูเจ็บใจชื่อมึงตั้งแต่รุ่นเกมต้นเกมแล้วมาท้ายเกมเจ้ามึงมั่งมาหัวน้ำตาลดีกว่า
เอ้ยคิดดีๆนะแล้วไม่สงสัยผมบ้างเหรอฮะไอ้แดง แล้วถ้าแดงเป็นล่ะใครจะรับผิดชอบ เออถ้าแดงเป็นล่ะเกมจบเลยนะครับ เออผมเป็นไอ้ตัววิญญาณนะเดี๋ยวกลายร่างเป็นวิญญาณให้ดูแต่ถ้ามันกดโหวตศพผมล่ะทำไง แหมมันเล็งไม่ทันนะผม
ไม่อะมันต้องให้สีฟ้ามินโชว์ skill อ่ะเออ ถ้าใครโกรธก็คนนั้นอ่ะเป็นใช่ป่ะเออ
เออ เออ
ใครโกรธก็คนนั้นเป็นอ่ะเออ
ไม่มันมีโจ๊กได้ไงแล้วถ้าโจ๊กกดล่ะ
ฟ้ามีเนี่ยมันหาอยู่มันใช้ skill ได้แค่ผมไม่อยู่
อ่ะแล้วถ้าโจ๊กกดล่ะผมก็ตายดิเออโจ๊กกดอ่ะ เฮ้ย
แน่แน่แน่สไนเปอร์โดน
เอาอะ
บ้าเลยฮีโร่เพชร
ถามจริงนะเรา
โอเคครับผมมาสไนเปอร์กันต่อเลยมาเราเมื่อกี้ไม่นับนะเอาออก <laughs> โอเคมาทุกคนมาอีกตาหนึ่งสไนเปอร์ จัดปุ๋ยแล้วก็ลุยไป จัดไปแล้วก็ลุยปุ๋ย มาครับผม เราจะมาเล่นสไนเปอร์
My aim is true.
โอเคสไนเปอร์ มาตอนนี้ผมเราต้องตึงๆนะปาดไอแดงก่อนเลยเหมือนโหดนะ ชุดมันเหมือนโหด แต่ไม่รู้สีมือจะโหดหรือเปล่าอุ้ย เพื่อนเราเท่จ้าด โอเคด้านนี้ด้วยว่ะด้านนี้เล่นง่ายนะ ป้ายแดงเลย โอ้มันเปิดไฟไวด้วยอะ โอเค <laughs> เอาเรื่องอะ
สีน้ำเงินปาดสี
น้ำเงินเหรอ
สีน้ำเงินปาดสี
น้ำตาลมันเดินตามหลังผมมานะ ผมว่าไอ้ขาวอะเป็นคนปาดเพราะว่ามันล้มปุ๊บแล้วมันก็กดปั๊บเลยผมกำลังจะไปแก้ไฟกัน
แหมป้ายแดงวะ โหดแล้วเนี่ย
เอาง่ายๆเอาออกไปเลยทำทรงอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมกำลังทำ quest รูดยานอยู่กับสีอะไรวะสีม่วงหรือว่าสีน้ำเงินวะ จำไม่ได้แล้ววะสีม่วงปะ ทำ quest รูดยานกับสีอะไรเมื่อกี้สีม่วงเออน่าจะสีม่วงแหละผมอยู่กับสีม่วงเมื่อกี้
เออผมเป็นหมอนะศพเพิ่งตายเมื่อกี้เลยผมนึกว่าตะกะกินด้วย เออผมเป็นหมอเองนะเอาไอ้ข่าวไปเลยถ้าไม่ใช่ข่าวก็เอาไอ้แดงออกไปด้วยนะ <laughs> เออเอาไอ้ข่าวไปผมเป็นหมอเอง
ฮีโร่เพชรฮีโร่เพชรตัวจริงเหรอครับพี่
โอ้โหตายแล้ว
อุ้ยพี่ผม FC ครับผม FC ครับ แบบเมื่อกี้ผมไปส่องช่องเอ้ยผมไปส่องอะไรวะส่องโปรไฟล์พี่เลยในเกมมองนั่นอ่ะ
อืม
อุ้ยเชี่ยเจอตัวจริงเลยของแท้ว่ะ
ไหนบอกเสียงไม้เปลี่ยนวะ ของก๊อป มันรู้ได้ไง
เฮียเจอฮีโร่บวมว่ะ
โอ
จะข่าวไว้อะ
้ย ตอนนี้แพ้ไม่ต้องสืบเลย <laughs>
ผมเป็นไว้แจ็คไม่มีใครเชื่อผมเลย
เอาดี
เออ
แล้วก็เดา
เฮ้ยเดาไอ้แดงดิเดาไอ้แดงดิ
อ่ะ
เดาไอ้แดงดิเป็นทหาร
ก็เดาซิ
เดาไอ้แดงเลย
เอากูทำไมแล้วกูเป็นคน
เดี๋ยวดิบอกให้เงินปาดไม่ใช่เหรอเงินเอา
อ้าวไอแดงเป็นหรือเปล่าไปเปิดไฟอะปาดเองหรือเปล่าแดง
เดี๋ยว
ไอแดงเป็นหรือเปล่า
ถ้ากูไม่ไปเปิด เข้าก็โดนโบ้ยอะดิ
ฮีโร่บวม
ต้องฆ่าไอแดงก่อนวะมันเก่งนะไอแดงเก่งไอชมพูเนี่ยไม่น่าเอาผม ส่วนไอตัวข้างล่างไอชมพูต้องจัดการอีกตัวหนึ่ง ไปแล้วมีทหารปะ ไม่มีทหารนะ เล่นไม่ยากแล้วอย่างเงี้ย ตอนนี้เราชนะเจ้าเวลาด้วยทุกคน เราชนะเจ้าเวลา สาเหตุที่ชนะใช่ไหมเพราะว่า เราเป็นสไนเปอร์มันไม่รู้ใครยิง ตบปุ่มเลยเว้ย
สัตว์ มึงเอาบัตรสไนเปอร์มาอีกแค่ไม้ฟ้าเวล กูที่แรกกูไม่คิดว่ามึงแบบกูคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญมึงเอาสไนเปอร์มาอีกใช่ไหมมิ้น แต่เกี้ยผมเดินอยู่กับไอ้ส้มนะแล้วไอ้มิ้นมันเห็นแว๊บๆแล้วสไนมันก็ขึ้นเว้ยไอ้มิ้นมัน พูดก่อนเพราะว่ายังไม่ปักใจเชื่อนะว่าอาจจะเป็นสไน 100%
เอ้ยเนี่ยเล่นดีว่ะผมชอบมากเลยเล่นอย่างเงี้ย
ก็มันไม่มีแบ็คแจ็คก็บอกบทกันสิครับ จะอมไว้ทำอะไรกันนะครับ เอาง่ายๆ ผมเป็นแฮกเกอร์ ใครบทอะไรกันมั่ง ก็บอกบทกันมาสิ จะรออะไรอ่ะ
อะไรผมเป็นหมอผมบอกผมเป็นหมอ
Nope.
เออเป็นสไนเปอร์อีกเลยตายอย่างนี้ตายผมเป็นหมอ แต่ผมชอบไอ้แดงนะไอ้แดงมันไม่มั่วดิผมชอบ ผมเป็นหมอบอกไปหมดไปกี่ครั้งแล้ว มีสแกนตัวได้ตอนเนี้ยไปดูได้เลยแต่เป็นหมอนะ <laughs>
พี่ FC ครับ FC รอชมคลิปอยู่นะพี่ทำคลิปเยอะๆบ้างนะพี่
ผมเป็นยอดนักสืบสิวโคนัน
ไอเนี้ยต้องกำจัด ไอนี้ต้องกำจัด
เฮ้ยนักสืบสองเหรอมันเป็นไปได้เหรอวะ บทมีตั้งเยอะทำไม
ผมว่าไอแดงเนี่ยเป็นไอแดงเนี่ย
มันเป็นไปแล้ว
ไปเปิดไฟตายให้แล้วอ่ะมีคนตายไม่ใช่ข่าวต้องไอแดงแล้ว
ไอ้ข่าวบอกว่าน้ำเงินป่าใช่ไหมมันก็ต้องเป็นน้ำเงินแล้วป่ะไอ้ข่าวไว้อะ
เอ้ยไอแดงเล่นดีว่ะ
พี่ว่าไงผม
เออ <laughs> ไอแดงอะเว้ย มันงงไปเลย ย้ำก่อนนะครับผมเคยเจอไอแดงมาแล้วตาสองตานะ โอเค มา สไนเปอร์สไนเปอร์ เราเจอแดงเกมที่แล้วไง โอ้ตัวแฝงมันก็เล่นดีนะแต่มันไม่มีโอกาสได้ป้านี่แหละ เอาไอ้แดงออกเกมก็จบแล้วอีหนูจัดการเจ้าเวลาก่อนปะ กูยา เจ้าเวลาอยู่ไหน ไม่มีเหรอวะ What the hell เจ้าเวลาไม่อยู่ ให้ตายเถอะ ไปครับหาศพครับผมเราเป็นหมอนะ นี่นะก่อนนี้มาก่อนนี้เร็ว โอ้ <laughs> เอาน้ำเงินไป
น้ำเงินว่าไง ว่าไม่ใช่แล้ว ผมว่าน้ำเงินแล้วแหละอย่างเงี้ย เอาน้ำเงินไปก่อนเลย
เออเอาน้ำเงินไปเลยน้ำเงินไปเลยน้ำเงินไม่พูดอ่ะ ไอ้และไอ้ข่าวตัวแรกบอกน้ำเงินเป็นเอาน้ำเงินไปเลย
เอาน้ำเงินไปก่อน
เออไอ้เขียวคุมเกมแล้ว <laughs> ชนะแล้วไอ้แดงออกคือชนะแล้ว ไม่ยากเลยเกมนี้ โอ้หวานเจี๊ยบ แล้วไปโบดไอ้แดงกันผมจะลุดเลย มาทุกคน <laughs> โอเค ใช่เราเจอไอ้แดงตายแล้วไงที่เราโดนไวแจ็คเดาอะ โอเคเพื่อนนี่ก็ปิดเก่งจริง โอเคชนะ สไนเปอร์
โอ้โหกดปุ่มไม่ทัน
ฮีโร่เพชร
ว่าแล้วฮีโร่ปลอมแม่งเป็นไอ้เหี้ย
โอ้ยเป็น
ไม่ต้องทำอะไรเลยกูปิดไปปิดประตูให้เพื่อนกูทำพอแล้ว
ท้อเลยโดนฮีโร่เพชรฆ่าหลายตาละ
เฮ้ยใครฆ่ามัน
ทำไมทำงี้วะฮีโร่
เฮ้ยจำคนผิดหรือเปล่าโอ้โทษนะแดงใครไปพูดไอ้แดงกัน
สีดำไปแล้ว
ใครไปพูดไอ้แดงกันไอ้แดงเล่นเก่งนะ เอาแล้วผมก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมสำหรับสไนเปอร์นะครับผมโอเคไว้เจอกัน มัน <laughs> ไว้เจอกันไว้เจอกัน
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.